ติดตามรับชมบรรยากาศวันศาสตร์จีนพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สอด ประชาชนต่างนำเครื่องเซ่นไหว้ที่เป็นมงคล มากราบไหว้เพื่อขอพรศาลเจ้าปุงเท่ากงมาค่ะ
ชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากต่างร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันเก่าแก่ วันไหว้เจ้าวันศาสตร์จีนที่ศาลเจ้าปุงเท่ากงมาอำเภอแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด ซึ่งปีนี้พบว่าชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่ ต่างนำข้าวของเครื่องใช้ขนมและผลไม้ต่างๆ พากันออกมาเซ่นไหว้เจ้าและบรรพบุรุษ ซึ่งมีเครื่องเซ่นไหว้หลายอย่างเช่น ขนมเข่งขนมเทียนเหล้าจีนน้ำชา ผลไม้หมูเป็ดไก่ ขนมกระดาษเงินกระดาษทอง ตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่เพื่อกราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยต่างทยอยเดินทางกันมา อย่างต่อเนื่องทั้งนี้ตำราจีนโบราณกล่าวไว้ว่าวันศาสตร์จีนเป็นวันที่เซ็งฮีไตตีจะตรวจดูบัญชีวิญญาณคนตาย ส่งวิญญาณดีขึ้นสวรรค์และส่งวิญญาณร้ายลงนรก ชาวจีนทั้งหลายรู้สึกสงสารวิญญาณร้าย จึงทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ นรกจึงเปิดประตูเพื่อให้วิญญาณร้ายออกมารับกุศลผลบุญได้ในวันศาสตร์จีน